สวัสดีทุกคนสวัสดีจ้ะ มื้อนี้ไอ้ส่วนกินข้าวอีกแล้ว อาหารที่ไอปรารถนาอยากสิกินซุมื้อก็คือตำมะฮุ่งจ้ะ ตำมะฮุ่งจ้ะ มื้อนี้ก็สิเผ็ดจักหน่อยนึงไอเอาพริกกะเหรี่ยงอยู่ในต้นนี่แหละ เอามาตำใส่นำตัวนี้เป็น ปลาแมคเคอเรลทอดนะคะทุกคนไอเอาไปชุบแป้งด้วยนะคะคือไออะไปดู พี่จอนนะคะช่องพี่จอนแกกินนะคะพี่จอนแกอยู่ฝรั่งเศสเนาะ แกก็ทำกินไอก็เลยโอ้ยหิวมากเลยแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวด้วยเนี่ยข้าวเหนียวไอมีติ๊บหนึ่งนะคะแล้วตัวนี้มันเป็น แกงหน่อไม้จ้ะทุกคนแกงหน่อไม้ใส่เห็ดตั้งแต่หลายมือแล้วล่ะ โอ้ยน้ำลายไหล แซ่บ มาจากไทยสิกินข้าวนำไอ มื้อนี้ไอหยุดงานไอกะ มีเวลาเฮ็ดคลิปจ้ะ ซิมตำมะฮุ่งก่อนจ้ะ เอา คนอีสานนี่เพิ่นถือได้จ้ะ เวลาปั้นข้าวเนี่ยต้องปั้นให้แน่น คันผู้ใดปั้นข้าวบ่แน่นเนี่ย บ่ดีจ้ะ บ่ดีในที่นี้ก็คือเป็นคน หนักไม่ <laughs> จะ ว่าจังไหนปั้นข้าวบ่แน่นมันเป็นจังไดสุคนไผเป็นคนอีสาน เวลาผู้เฒ่าเพิ่นเว้านะ ไอ้บ่ฮู้จะอธิบายจังได <laughs> คิดบ่ออก ปลานี่ มันอยู่ในตู้แช่แข็งเลยจ้ะ แต่มันไม่ใช่ปลา แมคเคอเรลพันปีนะ เพราะว่าซื้อปีนี้ แซ่บ มื้อนี้ไอ้ว่าไอ้ขุนเลิกงานแล้วว่าสิพากันออกไป ซื้อกับข้าวจ้ะ ข้าวกระมด ข้าวเจ้า ข้าวมะลิ อาจจะเหลือแบบ หุงได้เทื่อนึงจ้ะ เทื่อสองเทื่อนี่แหละ ตำมะหุงจวดอยู่เด้จ้ะ ขออภัย ทุกคน เสียงซักผ้า ถังที่สอง มะนาว ไอใส่มะเขือเปาะนำจะไออะไรว่าตอนมะเขือหรือตอนมะนาว เผ็ดอยู่ทุกคน ช่วงนี้ไอ งดกินสัตว์ใหญ่อยู่เลยจ้ะ ไอก็จะหากินแต่ กุ้งหอยปูปลา กินเนื้อไก่ พริกฉุนฉุนขึ้นจมูกทุกคน กลับมาต่อจ้ะทุกคน คือไอ้สงสัยว่าพริกอ่ะเฮาเก็บมาจากต้นใหม่ๆ มันก็เลยแบบมีความสดมากอ่ะ พอกินไปแล้วพริกมันแทงจมูกอ่ะทุกคนมันอยากจามเนาะ ถ้าจามนี่สำลักเลยเด้เป็นเรื่อง เพราะมันเผ็ด ขอบคุณ YouTube ที่ทำให้ไอได้ไอเดีย ในการกินอาหาร บางเทื่อคิดบ่ออกจะว่าสิกินหยัง ตกกระป๋อง <laughs> เจอปลาทอดตำมะหุงแล้ว แกงหน่อไม้ตกกระป๋อง อุ้ยทุกคน ลมออกหูล่ะ แม้แต่หัวมันนะทุกคนไอไม่ได้ทิ้งเด้ ไอผ่าครึ่ง แล้วก็ หมักแล้วก็ชุบแป้งทอด ทอดกรอบๆเคี้ยวกินเลย แคลเซียมทุกคน ฝรั่งเห็นพวกเขากินหัวปลาดิเพิ่นย้านเด้ โดยเฉพาะ ฝรั่งบ้านไอ เพิ่นย้าน สมัยก่อนเพิ่นสิบ่นั่งอยู่นำเลยเดี๋ยวนี้เพิ่นนั่งได้แต่เพิ่นจะพยายามบ่มอง ร้อยหมักปลาอร่อยมากเลย อร่อยจริงๆ ทุกคน มาต่อตะกี้ไอ แล่นไปปิดเครื่องซักผ้าจ้ะแล้วก็ปิดน้ำ เมื่อ2 วันที่แล้วไอกลับมาจากเฮ็ดงาน น้ำเจิ่งนอง ห้องน้ำ ไอ้คุณเพิ่นเข้าไปอาบน้ำก่อน น้ำเจิ่งห้องน้ำ แต่ว่า ยังไม่ได้ล้น แบบ เจิ่งประมาณครึ่งหนึ่ง พี่ขุนเข้าห้องน้ำก่อนนางก็เข้าไปนานมากเราก็ปกติ เพื่อนก็เป็นคนที่แบบว่า ทำภารกิจนี้เพื่อนจะทำ เพื่อนจะเข้าไปนานเพื่อนบอกว่าฉันน่ะเฒ่าแล้ว เวลาฉัน เข้าห้องน้ำ จะหนักจะเบาหรือว่าจะอาบน้ำก็จะใช้เวลา ไอ้ก็ไม่ได้สงสัย ออกมา บอกน้ำท่วม พอออกมาบอกน้ำท่วมแต่ฉันเช็ดแล้วคุณวะ สงสัยเป็นเพราะว่า คือไอ้อะ จะพูดไงดีไอ้แช่กางเกงในไว้ แล้วอาจจะซักมือ ที่อ่าง แล้วน้ำที่อ่างอะ ที่ไอ้แช่กางเกงในอะเหมือนมันซึมออกไปแต่มันอยู่ในอ่างไงทุกคนมันก็ลงท่อถูกป่ะแต่อันนี้คือน้ำมันเจิ่งออกมาไอ้ก็เลยถามว่า เธอได้ซักผ้าไหม ตอนเช้าเพราะว่าพี่ขุนนั่งทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ วันเสาร์วันเสาร์ไอ้คิดว่าวันเสาร์ เขาไม่ได้เข้าออฟฟิศหรืออะไรเขาก็อยู่บ้าน เพื่อนบอก เธอปิดน้ำเครื่องซักผ้าหรือเปล่า เธอซักผ้าหรือเปล่า นางคิดได้นางวิ่งไป เฮ้ยจริงด้วย ฉันลืมปิดวาล์วน้ำเพราะว่าถ้าเรา จะซักผ้ามันต้องเปิดวาล์วน้ำมันจะเป็นวาล์วน้ำสำหรับเครื่องซักผ้าโดยตรงอะทุกคน มันต้องปิด เพราะว่าถ้าเกิดเราซักเสร็จแล้วเราไม่ปิดวาล์วน้ำมันจะมีแรงดันนะทุกคนแล้วน้ำมันจะเอ่อขึ้นมาที่เครื่องซักผ้า น้ำจากก๊อกอะ พอมันเอ่อขึ้นมา ฝาถังเราเปิดไว้ใช่ไหม น้ำมันก็ค่อยๆริน ล้นออกมา แล้วพี่ขุนอ่ะ เขาไม่ได้ทำเคสแบบนี้เพียงครั้งเดียวเขาทำแบบ เมื่อก่อนอ่ะ น้ำท่วมห้องน้ำบ่อยเลยเพราะเขาลืมปิด ไอจะบอกเขาทุกครั้งเลยเขาก็ลืมแล้วก็ห่างหายไปเป็นปีเลยนะน้ำไม่ได้ท่วมห้องน้ำเลยเป็นปีแล้ว ครั้งนี้เป็นอีก แล้วมีการบอกว่า เพราะว่าไอ้อะแช่กางเกงในไว้ที่อ่าง เอออะไร มันไม่ใช่ พอแกบอกน้ำท่วมไปรู้เลย <laughs> นั่นแหละทุกคน กินข้าวเม้าท์มอย พี่ขุนแกเป็นคนขี้ลืมแบบ หัวแกน่าจะโขกบ่อยไอเคยเล่าให้ฟังอย่างเวลาแกเปิดตู้เนี่ยค่ะ เปิดตู้ในครัวเปิดแล้วแกไม่ปิดเนาะแล้วแกก็ทำงานในครัวแล้วหัวแกก็โหม่งแต่ก่อนนี่ไอ้กลับมาจากทำงานนี่หัวตรงกลางนี่เลือดซิบเลย ไอ้ก็จะแซวแกว่า ทดสอบความแข็งแกร่งของกะโหลกนะ แกก็หัวเราะ แต่ไอ้เคสน้ำท่วมอ่ะ วันก่อนอ่ะ ไอ้ก็ไม่ได้พูดอะไรไอ้แค่บอกว่าปิดวาล์วน้ำหรือเปล่าเธอซักผ้าหรือเปล่า เขาก็นึกได้เลยค่ะเขาก็รู้ว่าเป็นความผิดเขาไอ้ก็เลยไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ น้องทุกคนนะ แก่ไปด้วยกันนะเจ๊ <laughs> แล้วก็จะมาดูแลกันและกันนี่แหละใครลืมอะไร แล้วตอนนี้ไอ้ก็จะเป็นคนย้ำคิดย้ำทำในเรื่องของ เตาเวลาอาจจะไปทำงานไอ้จะปิดกุญแจบ้านนะไอ้วิ่งกลับมาอีกอะทุกคนมาดูว่ามันอยู่ที่เลขศูนย์เลขศูนย์หมดหรือยังเงี้ยเป็นย้ำคิดย้ำทำอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไปแล้วล่ะ อร่อย แล้วปลาแมคเคเรลของน่านน้ำ สแกนดิเนเวียน่ะกระดูกเขาจะ เคี้ยวได้อะทุกคน กระดูกเขาจะไม่แข็ง อร่อยอะ ไปแล้วทุกคน สุดยอด